ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะใช้ โพสต์คลิปในการแบบว่าอ่านไพ่แบบเห็นหน้าได้แล้วนะคะ คิดถึงกันละสิ คิดถึงกันหรือเปล่าคะคุณผู้ฟัง ตอนนี้นะคะนางฟ้านะคะมี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ก่อนที่จะออกไปแบบว่าเดินชิลๆแบบว่าท้าแดดท้าลมนะคะ วันนี้นะคะมี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ความคิดถึงจากใครที่แบบว่าส่งถึงคุณจุกๆเลยในตอนนี้ ใครกันนะที่คิดถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าซะเหลือเกิน คิดถึงอะไรกันนักกันหนาทำไมไม่บอกล่ะมาบอกนางฟ้าบอกทำไม เรามาอ่านไพ่กันนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สุ่มนะคะ พลังงานสุ่มหากแม้ว่าตรงกับใครก็คือตรงนะคะ ใบแรกนะคะคุณผู้ฟัง ใบแรกก็คือจบครบที่คุณผู้ฟังเลยนะคะ The Empress จะไม่คิดถึงได้ยังไง คิดถึงสิจ๊ะ คิดถึงสิจ๊ะ ดูสิ ดูสิ คุณผู้ฟัง The Empress คุณผู้ฟังคือยืนหนึ่งในหัวใจเขา ตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดราศีมีน ราศีมีน ราชินีพระจันทร์ คุณกับเขาอาจจะรักกันมาเนิ่นนานกาเลแค่ไหนเราก็ไม่รู้สินะ นางฟ้าคิดว่ามีคนเกิดราศีมีนกำลังคิดถึงโหยหาคุณ ชาวธาตุน้ำค่ะ คนคนนี้หากแม้นว่าสลับพลังงานกัน เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็มีความมุ่งมั่นชัดเจนและที่สำคัญ ยืนหนึ่งในหัวใจคุณผู้ฟังเช่นกันสลับพลังงานเอานะคะ ตอนนี้เขาอยากบอกว่าอยู่ไหนอะทำอะไรอยู่ตื่นหรือยังนะ จะบ่ายโมงแล้วว่าตื่นหรือยัง ออกไปทานข้าวไปดูหนังกันไหมสิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือ คิดถึงจังเลยอยากเจอจังเลยนะคะ ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ ดูซิความคิดถึงจากใคร ส่งถึงคุณผู้ฟังของนางฟ้าในตอนนี้ Eight of Pentacles มุ่งมั่นชัดเจน เหนื่อยจังเลยอะงานก็เยอะ หัวใจก็เหนื่อยล้า ร่างกายก็เหนื่อยล้า หน้าที่ภาระก็มากมาย ชาวราศีสิงห์ไงคะ คิดถึงคุณ คนเกิดเลข 8 เลข 3 3883 ราศีสิงห์ ราศีมีน คิดถึงคุณผู้ฟังราศีสิงห์อาจจะเกิดปีขาล ปีจอ ปีงู ปีไก่ ปีหมาได้นะคะ ปีไก่กับปีหมานะคะ ไปค่ะต่อนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ดูซิความคิดถึงจากใครนอกจากคนเกิดราศีสิงห์ราศีมีนแล้วใครอีกนะที่คิดถึงคุณผู้ฟังมากเหลือเกิน The Moon ก็ยังเป็นคนที่เกิดราศีมีนนะคะ เกิดวันจันทร์ผู้หญิงผู้ชาย วันจันทร์วันศุกร์วันอังคารวันอาทิตย์คิดถึงคุณผู้ฟังมากๆเลยในตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าส่องทุกวันออกมาปีจอชัด คนเกิดปีจอวันจันทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ เขาอยากบอกว่าส่องซอมเบิงทุกวันมองพระจันทร์ไกลแค่ไหนก็เห็นแต่หน้าคุณได้ยินแต่เสียงคุณรูปรสกลิ่นเสียงของคุณมาเต็มเลยนะคะ happy happy นางฟ้าออกไปทำธุระก่อนรักทุกคนนะคะ